มีอยู่หนึ่งบ่อแต่อยากเลี้ยงปลาหลายๆชนิดเลี้ยงได้หรือไม่มาฟังกันครับ มีอยู่หนึ่งบ่อแต่อยากเลี้ยงปลาหลายๆชนิดเลี้ยงได้นะครับปลานิลแปลงเพศนะครับปลากดเหลืองปลา เนื้ออ่อนนะครับ วันนี้นะครับอนุบาลในกระชังก่อนหรือว่าจะเลี้ยงในกระชังจนโตเลยก็ได้นะครับกระชังขนาดนี้นะครับก็เลี้ยงน้อยๆนะครับได้เลี้ยงจนโตแต่ถ้าเราอนุบาลไว้ก็เยอะๆได้นะครับกระชังนี้จะปล่อยปลานิลแปลงเพศอนุบาลไว้ก่อนให้ใหญ่แล้วเราจะปล่อยลงบ่อจะเหลือไว้ในกระชัง ไว้ตอนจะปล่อยครับเหลือไว้นิดหน่อยก็ได้ไม่ต้องเหลือไว้เยอะนะครับก็กระชังนี้ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ100-200ตัวก็จะเหมาะนะครับก็สำหรับปลานิลนะครับนี่อนุบาลก่อนในกระชังเตรียมตัวเทมาดูไซส์ปลา นิลแปลงเพศกันครับนี่ครับนิลแปลงเพศนี่มันขี้นะครับมันก็จะขุ่นๆนะครับนี่เดี๋ยวจะทำการปล่อยกระชังนี้นะครับอนุบาล ปลา กดเหลืองครับกดเหลืองกดเหลืองอนุบาล2กระชังนี่ครับกดเหลืองนะครับนี่ครับกดเหลืองอยู่กระชังนี้แยกกระชังกันนะครับ นี่แยกกระชังกันไว้ก่อนให้ใหญ่ก่อนนะครับแล้วค่อยปล่อยครับนี่กดเหลืองสวยงาม ทางนู้นก็กดเหลืองนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านอะไรครับพี่ บ้านกูตำบล โคกตะเคียนนะครับผมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่กับพี่อะไรครับ
พี่น้อย
พี่น้อยนะครับพี่น้อยกำลังปล่อยปลากดเหลืองอยู่ครับนี่แยกกระชังละ1,000ตัวนะครับกระชังอนุบาลไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะ ใหญ่แล้วเพ่แกจะปล่อยออกนะครับอย่าเลี้ยงพันตัวไม่ได้เพราะกระชังมันเล็กนะครับมันจะหนาแน่นมันจะขาดออกซิเจนนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นปลาเนื้ออ่อนปลาชะโอนหรือว่า ปลาเสียมนี่ครับผมในถุงแบบนี้ครับผมสวยๆกันเลยอนุบาลอยู่กระชังนี้ นะครับ
มือใหม่
มือใหม่นะครับวันนี้ก็ผมมาส่งแล้วก็แนะนำวิธีการเลี้ยงวิธีการให้อาหารเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็แช่น้ำไว้ทำการปล่อยนะครับแล้วก็จะเหลือปลาหมอนี่ปลาหมออยู่นี่เดี๋ยวจะไปปล่อยในทุ่งนานะครับปลาหมอเลี้ยงในทุ่งนา ระวังหนีแค่นั้นแหละครับปลาหมอจะขึ้นจะหนีนี่ครับปลาหมอปลาหมอ ส่วนกระชังทางนู้นเป็นกระชังไว้เลี้ยงกบนะครับกระชังแบบนี้เหมาะเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงปลาได้ไหม เลี้ยงได้แต่เลี้ยงได้ไม่เยอะนะครับส่วนต้องไว้ในร่มเนี่ยครับเพราะว่าเนี่ยครับ เป็น2ชั้นชั้นแรกจะเป็นพลาสติกข้างบนก็เป็นตะข่ายนะครับแบบนี้เหมาะเลี้ยงกบเหมาะเลี้ยงปลาไหลนะครับเลี้ยงปลาไม่ค่อยเหมาะแต่เลี้ยงได้นะครับขนาดนี้ก็เลี้ยงได้อยู่ประมาณไม่เกิน300ตัวเต็มที่สำหรับปลา ดุกปลาหมอนะครับ เลี้ยงเยอะกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันตื้นนะครับนี่ครับประมาณนี่ความลึกประมาณ30เซน30เซนเอง40เซนเองครับความลึกเนี่ย มันตื้นอยู่กลางแจ้งจะร้อนมากเพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่เหมาะเลี้ยงปลาเท่าไหร่นะครับเหมาะเลี้ยงกบมากกว่าครับกระชังนี้จริงๆเป็นกระชังกบนะครับ นี่ครับถ้าเราเลี้ยงปลามันจะร้อนแต่นี่อยู่ในร่ม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เลี้ยงกบจะดีนะครับนี่ครับวิธีการทำแบบนี้ กางง่ายๆแบบนี้ก็ใช้หลัก4มุมก็จบแบบง่ายๆเลยครับแบบนี้ก็ตอกหลัก4เหมือนกันครับแต่ว่าใช้ ฟางมากั้นไว้นะครับ ใช้ฟางมากั้นรอบๆ ครับ เพิ่มความทนคงทนนะครับ แน่นหนาคงทนครับ นี่เป็นวิธีการทำ แล้วก็ตอกด้วยไม้ไผ่นะครับ นี่ใช้ไม้ไผ่กั้นไว้นะครับ นี่ครับ เป็นบ่อกระชังกบนะครับ ตัวนี้กระชังบกกระชังกบ นี่ครับ เป็นวิธีการทำกระชังบกกระชังกบให้แน่นหนาและหนาแน่นก็จะเย็นด้วยนะครับ จะมีฟางทำให้กระชังไม่ร้อนนะครับ แบบนี้วิธีทำกระชังไม่ให้ร้อน แล้วก็แข็งแรงแน่นหนานะครับ นี่บางอยู่นะครับ นี่ นี่ครับ ขนาดนี้ถือว่าบางนะครับ นี่ครับ วันนี้อยู่ที่กาบเชิงครับ มาปล่อยปลากันครับ ปล่อยพันธุ์ปลานะครับ ผมไม่อยู่ก็จะมีน้องเมียแล้วก็น้องแพรวอยู่ที่หน้าฟาร์มนะครับ คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาอยู่ที่หน้าฟาร์มนะครับ ตอนนี้กำลังปล่อยปลาครับ ปลาแข็งแรงนะครับ สวยงาม โอเคครับ เดี๋ยวประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปล่อยปลาก่อนครับ